ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา
เป็นทะเลเป็นเขา เป็นของเราได้เป้า ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสามครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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  ขอขอขออยู่ในความสงบนิดนึง คุณเอกกี้เกิดอะไรฮะ
น่ารักแค่นั้นแหละ
แล้วตอนแรกคุณก็เห็นให้ท่านผู้ชมเขากรี๊ดไปเรื่อย
ๆใช่ใช่ใช่ก็กรี๊ดด้วยเลยเออ
เอาล่ะคุณฤทธิ์คุณนกครับเห็นหน้าปรัชนีหมายเลขสามครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองปีคำตอบแรกของคุณครับ อ่ะถามสายสืบ
น่าจะยี่สิบ ยี่สิบสามแล้วกัน
อ่ะคุณเอกกี้บอกยี่สิบสาม
ใช่ใช่ใช่แต่ดูเด็กเนาะ
เออแต่ดูเด็กอะแต่ว่า
เด็กเนาะ
แต่ว่าด้วยความที่
เออคุณแอร์ฮะเออผมให้คุณมาทายอายุเขานะฮะ
หนูดูทีท่าเขาหน่อยว่าเออเขาอ่อนต่อโลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่อนอ่อนเห็น
อ่ะเห็นอะไรอ่อน
อะไรอ่อน
ต่อโลกอ่อนต่อโลก
เพลงเขาที่ดังๆใช่ไหม
เพลงอะไรนะ
อะไรทะเลไม่ใช่เขาใช่ปะ ใช่ปะ
ฉัน
ทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา
เออใช่ไหมเออใช่
ใช่ไหมเออบอกนะ
โอ้ยฉันร้องรุ่นนี้
ร้องประจำเพลงนี้ร้องประจำน่าจะประมาณยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่ะคุณแอร์ล่ะ
แอร์ว่าลุคเขายังดูเด็กอ่ะน่าจะเรียนจบแล้วแต่ไม่น่าจะถึงยี่สิบหกแอร์คิดว่ายี่สิบสี่ค่ะ
แอร์บอกยี่สิบสี่คุณฤทธิ์คุณนกครับ คุณมีตัวช่วยเหลืออยู่สามตัวช่วย close up ความทรงจำเหตุการณ์อยากจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช้เอาล่ะถ้าไม่ใช้สิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ยี่สิบสี่ป่ะเนาะประมาณยี่สิบสี่อ่ะ
สิบห้าวินาทีนะครับ
แปะเลยนะ
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจากยี่สิบสองปีเป็น
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่อ้าว เชื่อแอร์เหรอ
ทำไมล่ะคะ
มีความเป็นไปได้
ดูจากโครงหน้า
โครงหน้า
แว่นไม่สามารถที่จะปกปิดสายตาได้ปกปิดโครงหน้าได้
อ่าเลยมั่นใจว่ายี่สิบสี่ปีเอาละครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแบบนี้มาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดโดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทสำหรับปรัชนีหมายเลขสามนะครับ ปรัชนีหมายเลขสามครับคุณอายุยี่สิบสี่ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาล่ะสาวๆก็กรี๊ดขนาดนี้แนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่ง
ก็ชื่อเปรมนุวัฒน์เลิศทวีเดชครับชื่อเล่นชื่อเปรมหรือว่าหลายๆคนก็รู้จักในชื่อ
ครับ
p n v ครับ
เปรม p n v เอาล่ะเปรมอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง ครับ
<laughs> คุณตอบถูกอยู่แล้วยี่สิบสองปี
อ้าวไปขึ้น
กดเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นไปก็เลยผิดไปสองปีไม่งั้นตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทไปแล้ว เอาล่ะมาถามเปรมดีกว่า เอ่อเมื่อสักครู่นี้เห็นหมอฤทธิ์เขาร้องเพลงนี่คือเพลงของเปรมใช่ไหมครับชื่อเพลงว่า
ฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขาครับ
ฉันเป็นทะเลไม่ใช่เขาที่มาที่ไปที่เรามาเป็นนักร้องมันเริ่มมาได้ยังไง
ก็เริ่มต้นเลยคือตอนม.ต้นตั้งวงกับเพื่อนครับ
ครับ
แล้วก็พอเข้ามหาลัยวงแตกก็เลยเหลือคนเดียว
เดี๋ยวนะตอนตอนตอนมต้นตั้งวงกับเพื่อนมีแรงบันดาลใจไหมตอนนั้น
ภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องอะไร
ซักซีด
อ๋อเป็นเด็กดูภาพยนตร์ซักซีที่มันเกี่ยวกับโอ้โหเด็กนักเรียนวัยเรียนมาตั้งวงดนตรีเองก็เลยอยากตั้งบ้าง
ตั้งวงดนตรี ใช่ครับ
นั่นคือแรงบันดาลใจแรกเลยปรากฏว่าตั้งมาปุ๊บก็เล่นกันมาสักพักหนึ่งก็แยกย้ายกันไปอ่ะแล้วไงต่อ
ใช่ครับ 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 แล้วก็พอเข้ามหาลัยมาก็อยากทำเพลงต่อ แต่ว่าก็คือแบบไม่มีวงมาทำแบบมาทำด้วยกันแล้ว
อืม
ก็เลยทำเอง เริ่มเริ่มหัดทำเพลงทั้งหมด
อ่ะทำเองคนเดียว
ก็คือทำมาเรื่อยๆ
อ่า
จนมาจนมาเพลงฉันเป็นทะเล
เป็นเพลงที่เท่าไหร่ละ
โอ้โหจำไม่ได้ผมผมทำมาเยอะ
จำไม่ได้ เหรอทำมาเยอะเลย
ครับก่อนหน้านี้คือมี
เยอะเลย
อีกครับ ใช่
มาจนเพลงนี้ปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างพอปล่อยออกมา
ก็ผมตกใจลงไปไม่ถึงอาทิตย์ก็คือยอดขึ้นมาแบบ
อ่า
หลายแสนอะไรเงี้ย
แล้วที่มาที่ไปของเพลงนี้มาจากไหนอะ
ก็คือผมนั่งเล่น Facebook ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเจอเพจคำคมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
ครับ
เออเธอไปกับเขาอะไรเงี้ย คืออะไรก็เขาเขาเขาแล้วแบบอกหักอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ใช่เขาอ่ะเราจะเป็นอะไรดี
อืม
ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นเราเป็นทะเลแล้วมันกวนๆดีอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยหักมุมซะหน่อยเออถ้าไม่ใช่เขาเราก็เป็นทะเล
ใช่ครับ
และปัจจุบันตอนนี้เพลงนี้เป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
ก็น่าจะสี่สิบห้าล้านวิวครับ
สี่สิบห้าล้านวิวนะครับโอ้โหเอาล่ะพูดมาขนาดนี้สี่สิบห้าล้านวิวขนาดนี้วันนี้เปรมอยู่ในรายการร้องเพลงให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับอ่ะไปฟังเพลงเลยจากเปรม
ได้ครับ
p n v ครับ
ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่งที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจของเธอ โอ้โอ้ ใช่สิฉันมันเป็นทะเล ก็เลยถูกทิ้งถูกเทตลอด ไม่รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงเพียงใดที่ไม่รู้เพราะไม่เคยขึ้นไปบนนั้น สักที อยู่ตรงนี้คนเดียวมานาน อยู่กับฟ้ากับฝูงปลาวาฬ อยากมีรักเหมือนเขาสักทีแต่ไม่เคยไม่เคยจะมีสักคน มาสนใจ ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะบอกว่าฉัน ก็รักเธอ ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเราเพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจของเธอ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ได้แต่มองเธอข้างหลังตอนเธอกำลังขึ้นไปก็รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงและเธอก็ไม่สนใจพอแดดร้อนเธอก็มาหาพอตอนเย็นตกดึกเธอก็หายหน้าอ่ะสงสัยที่อยากจะขึ้นไปนอนบนเขาไปค้างวันศุกร์แล้วก็กลับวันเสาร์ทิ้งให้ฉันรอคอยเธอจนเหงาเพราะคนที่เคียงข้างเธอมันไม่ได้ฉันแต่เป็นเขาไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะบอกว่าฉัน ก็รักเธอ ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา ทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเราเพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายได้หัวใจของเธอ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ และสุดท้ายเธอคงไปกับเขา
โอ้โห ระหว่างเปรมลองนี่เห็นแบบสาวๆนี่ทำตาแบบเคลิ้มไปเลยนะครับเอาล่ะแล้วถ้าจะติดตามช่องทางการติดตามสำหรับเปรม
ก็ Facebook YouTube ไอ จี ชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ P เว้นวรรค N เว้นวรรค V
อ่า
แล้วก็เว้นวรรคจุด
อ่า P เว้นวรรค N เว้นวรรค V แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็จุดอีกเอาล่ะวันนี้ขอบคุณเปรม p n v ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี